ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
พูดถึงโปรเจกต์นี้เลย
อ่ะพูดถึง ซีรีส์ชุดนี้ก่อนเลยค่ะมันเป็นความเป็นมายังไงบ้าง
มามายังไง
ค่ะสำหรับซีรีส์ในชุดนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็เป็นซีรีส์ที่สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆเพื่อที่จะกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะจริงๆหลายๆอย่างมันก็มันมันเคยมีออกมาแล้วแหละในรูปแบบการเป็นซีรีส์เรื่องการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยของเราแตกต่างจากเรื่องก่อนๆมายังไงบ้างคะ
อือฮึ ค่ะมินิซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดหกตอนเอ้ยหกเรื่องสิบสองตอน
อืม
ผู้กำกับของเราค่ะก็จะเป็นแนวกำกับหนังส่วนเอ่อคนที่เป็นทีมงานจะเป็นทีมงานหนังทั้งสิ้น
อืม
ค่ะมันก็เลยมุมภาพหรือว่าการทำงานทุกอย่างจะดูแตกต่างไป
ค่ะ
เรื่องราวภายในซีรีส์มันเชื่อมโยงกันไหมฮะทั้งหกตอน
ทั้งหกตอนเป็นเรื่องของหกความทรงจำซึ่งไม่ได้เชื่อมโยงกันเลยค่ะ
อืม
แต่ละตอนมีความพิเศษยังไงฮะ
ก็อย่างเช่นถ้าเกิดตอนเพชรบูรณ์ค่ะก็จะเป็นเรื่องที่จะบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องของคนท้องซึ่งสามารถที่จะท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็มี
ความรักผันผวนนะมิตรภาพเพื่อนด้วย
อ่าความรักความกลัว ค่ะมิตรภาพแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ
เรื่องอื่นๆนะคะ
ส่วนในเรื่องอื่นๆก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าบรรณาการก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ต้องไปผจญภัยค้นหามีการนำช้างเข้ามาแสดงด้วยกับน้องชีสเค้กในเรื่องของอาร์ตี้กับแก้วนะคะแล้วก็ไมมินข้างหลังนี้ก็จะเป็นเรื่องเอ่อจังหวัดราชบุรีเรื่องรักลำลึกซึ่งเป็นเกี่ยวกับเอ่อการค้นหาเอ่อสิ่งของของในบรรพบุรุษของคุณพ่อคุณแม่ค่ะส่วนมากก็จะเป็นเอ่อสอดแทรกเกี่ยวกับวัฒนธรรมทุกๆเรื่องการเดินทางค่ะก็เป็นบอมธนากับเอ่อทางเมษานะคะซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจะไปตามหาความจริงว่าเอ๊ะผู้ชายของเราแฟนของเราเป็นแบบว่าเอ่อแอบไปมีกิ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้ไปเดินทางแล้วจนเห็นความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความทรงจำที่ดีก็ได้นะอะไรประมาณแนวนี้ค่ะ
จริงๆมีส่วนเลือกแต่ละจังหวัดยังไงบ้างคะว่าเราถึงเลือกไปทำเรื่องนี้ที่จังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่จังหวัดนี้
ค่ะก็เราจะค้นหาเกี่ยวกับเรื่องของจุดเด่นแต่ละที่นะคะแล้วก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องของเหมือนเอ่อวัฒนธรรมต่างๆที่สามารถที่จะชูโดยที่เราไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเป็นที่ที่ unseen แล้วเราจะต้องไม่ไปหรือเป็นที่ที่เอ่อยังไม่ unseen อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะเลือกโดยที่เป็นเนื้อหาหลักๆค่ะ
อืม
แล้วแล้วนักนักแสดงบ้างอะ
ถามถึงนัก ถามถึงนักแสดงมากครับที่มีโอกาสถ่ายทอดเรื่องราวผ่านสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึก
ก็ความรู้สึกที่ได้ไปคือหนึ่งเลยคือเหมือนได้ไปทำงานแล้วก็ไปท่องเที่ยวด้วย แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จิ๊บเล่นแล้วรู้สึกว่า challenge กันความสามารถในการแสดงมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นกวาง แล้วก็เป็นคนเป็นผู้หญิงที่ท้องด้วย ท้องไม่ธรรมดาท้องแล้วก็กำลังที่จะโดนแฟนทิ้ง
ท้องไม่
ท้องไม่ธรรมดา
ท้องไม่ธรรมดา ท้องไม่ธรรมดา เพราะว่าอันนี้เป็นท้องแบบ advance ขึ้นมาอีกขั้นคือ moment ที่ feel คนท้องอาจจะเข้าใจเข้าเข้าถึงง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น moment ที่เรามีเรากำลังตั้งครรภ์อยู่และสามีที่เราแต่งงานด้วยกำลังบอกเลิก มันเป็นอีก emotion หนึ่งเลยที่ซึ่ง twist มากๆ แล้วตัวจิ๊บเองก็ตอนแรกเข้าไม่ถึงเหมือนกันค่ะว่าทำไมล่ะ ถ้าเป็นฉันนะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่ดีแบบเนี้ยฉันเท ฉันไม่สนอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเรื่องคือต้องอยู่ต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็ด้วย emotion หลาย ๆ อย่างก็ได้พี่จอยอะค่ะ มาเป็นผู้กำกับเรื่องนี้ด้วย ก็ถ่ายทอดออกมา แล้วก็ทำให้ผ่านงานนี้ไปได้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูค่ะ อืม
ไล่ไล่
ไดไดสุเกะด้วยไหมคะ
ไดสุเกะเป็นไงคะ
อันนี้ก็ challenge เหมือนกันเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ครับรู้สึกว่าเป็นรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ก็ต้องท้าทายครับเพราะว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นจังหวัดที่เราไม่เคยไปและยิ่งเขาค้อด้วย สภาพอากาศก็หนาว เราเสื้อผ้าเตรียมเสื้อผ้าไปแบบเสื้อผ้าหน้าร้อนทั้งนั้นคิดว่าจะร้อนก็ เราต้องอดทนกับการถ่ายทำในอากาศหนาวๆและไหนจะบทที่ดราม่าอีกไหนจะเรื่องอารมณ์อีกต้องทำอารมณ์เราอยู่กันหลายวันอีกอะไรเงี้ยครับก็ทุกคนตั้งใจแล้วก็หมดแม็กกันจริงๆเนาะ
อืม
ทั้งนักแสดงผู้กำกับและทีมงานทุกคนก็อยากให้ดูครับ
ค่ะ
จริง
ตัดภาพกลับมาค่ะ ทางบอมและเมษาบ้างนะคะ เอาไมค์ใกล้ก่อนค่ะ ใครเดินไม่ถึงรบกวนเดินค่ะ อ่าค่ะ
แล้วเรื่องย่อๆของ part ตัวเอง
อืม
ๆอะไรเรื่องย่อ
สายย่อ
แต่ย่อ
ค่ะก็ของเมษากับบอมจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพของเพื่อนค่ะ แล้วก็ผู้หญิงคนนึงซึ่งมุ่งมั่นในเรื่องของความรักมาก ๆ เหมือนที่ผู้หญิงหลายคนเป็นก็คือแบบติดแฟนรักแฟนอะไรก็แบบแฟนเป็นที่หนึ่ง แต่วันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะค้นพบว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างค่ะ ก็เรื่องนี้ก็เจอบอมเป็นเรื่องที่สองแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ไม่เกรงเท่าไหร่ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยต้องเป็นเพื่อนตั้งแต่มหาลัยอ่ะ
คุณบอมค่ะ
แล้วบอมเป็นใครคะ
ก็รับบทเป็นยุ่งครับ เรื่องนี้
ชื่ออะไรนะ
ชื่อยุ่ง
ยุ่งเนาะ
ยุ่งยุ่งเลยแบบยุ่งอย่ามายุ่งอะไรเงี้ยครับอืมก็คือในเรื่องเนี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่า พูดน้อย
ตรง character ป่ะคะ
ตรง character ค่อนข้างตรง character ครับคือเพื่อนใช้ให้ทำอะไรก็ทำใช้เอ้ยตามต้องตามนะ คนนี้เพื่อนเราหายไปไม่ได้ต้องตามคือตามไป
ต่างเพราะอะไรคะ
ก็บอกไม่ได้ครับ
อ่า
เป็นอะไรอยู่ในเรื่องเหมือนกัน
คือจะบอกว่าเรื่องนี้เราไปถ่ายที่นู่นกันประมาณ สี่ถึงห้า วัน อยู่กันยาวๆมากแต่ว่าไม่เบื่อเลย แล้วก็เราไปไปปีล็อกเป็นเกือบชายแดนพม่า ซึ่งเมย์เนี่ยเหมือนที่พี่ไดพูดเลย ของเมย์คิดว่าร้อนแน่ๆ
ร้อนแน่นอน
พอไปถึง หก องศาค่ะ ไม่มีเสื้อกันหนาวไม่มีอะไรเลยหนาวมาก แต่ก็บรรยากาศสวยค่ะ
เรื่องต่อไปนะคะ ย้ายมาทางด้านดีบ้างค่ะอ่าเชิญค่ะ
อาร์ตี้อ่ะ
ครับพี่ข้างหลัง
อ่ะอาร์ตี้มานี่
แก้วแก้วแก้ว
อาร์ตี้มาค่ะ
ให้ถือเองค่ะ
ค่ะ
ยกยาว
ค่ะอาร์ตี้กับต้นยี่ค่ะ
อะไรวะ
อะไร ค่ะ
ก็เป็น part เราเนาะ แล้วเราก็ส่วนแก้วนะคะก็รับบทเป็นเหมยลี่คือเรื่องนี้สำหรับแก้วเป็นเป็นเหมือนด้วย character เนี่ยเป็น character ที่ไม่เคยได้รับบทมาก่อน คือจะมีความเป็นดราม่าเป็นสาวหวาน แล้วก็จะแบบว่ามีความรักกับหนุ่มเซอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เซอร์นี่แปลว่าอะไร
สกปรก
ไม่ใช่เซอร์เซอร์แบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะมีในเรื่องของความรักของแม่กับลูกด้วย การพลัดพรากการอุปสรรคต่างๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองชมกันเชื่อว่าจะต้องสนุกแน่ๆ แล้วบวกกับจังหวัดราชบุรีเนาะสนุกเราได้ลองไปปั้นโอ่งละเลงสีอะไรกันมาด้วยค่ะ เพราะว่าเราสาย art อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยังไงอาร์ตี้รู้สึกไงบ้างดูยุ่งเนาะ
ก็ราชบุรีครับเป็นเป็นที่ผมว่าไม่เหมือนกับ part อื่นตรงที่ว่าของเรามีเป็นรักแบบประจนภัย โดยการที่เอ่อเป็นเพื่อนต่างชาติคนนี้ครับ
โทนี่ครับ
จะมาเที่ยวจะมาเที่ยวที่ราชบุรี แล้วก็เราก็ลืมดันลืมเพื่อนไว้แล้วเขาก็พาแบบว่า ลืมเพื่อน
ใช่ครับ
ทำงานลืมเพื่อนแล้วก็เหมือนเพื่อนเขาก็ตามแบบมีคนคอยตามแบบว่าจะฆ่าจะอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
action
action เลยครับ
มี action เยอะอยู่ครับ
สนุกมากครับ
ครับผม
ต่างชาติจริงป่ะคะ
ก็ action จริงอยู่ครับ ตบจริงครับผม
ต่างชาติไหมคะต่างชาติไหม
ครับโดนตบ
คุณเป็นต่างชาติไหม
เขาถามว่าต่างชาติจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ไต้หวันไต้หวัน
ไต้หวันครับผม
ไต้หวันค่ะพูดไทยไม่ชัด
ลูกครึ่งเหรอคะ
เอ่อประมาณนั้นครับผมครับมีครึ่งนิดๆครับ
ไปครึ่ง
ครับผม
ไปเรียนอยู่นู่นนะ
ใช่ครับ ผมไปเรียนอยู่นู่นประมาณ สามสี่ ปีครับผม
พี่พี่นักข่าวบอกคนนี้ดี
อันนี้ดี
request มา
สุดท้ายเรามาเรื่องสุดท้าย
อันนี้นี่ค่ะชีสเค้ก
หนูเหรอคะ เอาเล่นกับใครอ่ะ
อ่ะเธออ่ะ
หนูเล่นคนเดียวเหรอ
เอออาชีสเค้กคนเดียว
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะค่ะ
ช่วยถือ
โอเคอ่ะค่ะ
ฮะ
อาชีสเค้ก
หนูไปอยู่นั่นเหรอ
อ่ะตรงกลางค่ะ
ว้ายแต่ละ
ใครก็เราอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
เอาเลยนะฮะ
เอาค่ะฮาค่ะ
สำหรับตัวเค้กนะคะ ก็จะรับบทเป็นบล็อกเกอร์ซึ่งแบบมันค่อนข้างตรงกับชีวิตจริงมาก เพราะเราจะใช้ชีวิตอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะไปผจญภัย ไปตามล่าหาอะไรสักสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราต้องติดตามชมดู แต่แต่เรื่องนี้เนี่ยคือเค้กจะต้องขี่ช้างด้วยนะก็ฮะมีสิพี่สวยขนาดนี้ไม่มีได้ไง
อุบอุบอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวรอดูนะคะค่ะ
เรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องที่
เรื่องแบมค่ะ
เรื่อง
บันทึกท่องเที่ยว
เรื่องเราสองคน อ่ะ
เหมือนรายการค่ะชื่อรายการ
ย้ายมาตรงกลางครับ
มันคือชื่อรายการบันทึกท่องเที่ยวที่ออกอากาศทางช่อง ห้า ค่ะ ก็จะเป็นแบมกับจอยค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการหลงป่าค่ะ ในจังหวัดชุมพร
ชุมพรใช่ครับ ซึ่งจะหลงแบบหลงจริง ๆ ด้วยเนอะ
จริงๆ
ไม่ได้มีการ set up นะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องคอยติดตามว่าจะจะรอดไหม
ค่ะจะเป็นแบบเหมือนว่าถ้าหลงป่าควรจะทำยังไง เราก็จะมีแบบ
ครับ
trick เล็ก ๆ ว่าเออมีการสอดแทรกความรู้เข้าไปด้วยในแต่ละเรื่องเลยค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าจะได้เห็นความสวยงามของป่าจังหวัดชุมพรแน่นอนนะครับ
อ่ะฝากดีกว่าค่ะจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่
ค่ะใครจะพี่จิ๊บมา
เริ่มอ่ะพี่จิ๊บ
กลับมา
โอเค
ค่ะ ก็เปิดเอ่อเปิดซีรีส์นะคะ เรื่องนี้นะคะ Memory นะคะ ก็เรื่องแรกเปิดโดยเรื่องที่เราสองคนเล่นนะคะ
เรื่องคือฉันรักเธอวันที่ สิบห้า
วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ช่อง ห้า ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผม
เวลากี่โมงนะคะ
เวลาสอง
สองทุ่มยี่สิบนาที
ค่ะ
เวลาหลังข่าวค่ะ
ได้ดูต่อเนื่องกันไปกี่วันหรือยังไง
ก็ทั้งน่าจะประมาณ สาม เดือนค่ะ ทั้งหมด สิบสอง ตอนค่ะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งก็จะออกทุกวันพฤหัส
ค่ะ
ได้เลย
ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ของใครของใครบ้างครับ
มาครับ
ได้ค่ะ
ติดกันเลย